และวันนี้ผมก็จะมีของดีมาบอกครับ นั่นก็คือ ให้เพื่อนทายก่อนครับ เดี๋ยวผมขอกราบก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ นี่อยู่กับช่อง KAN Rubik ครับ KAN Rubik สอนรูบิกบางทีก็สอนบางทีไม่สอนก็มี เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ขออภัยทุกคนด้วยครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปครับ ก็ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะผมไม่มีเวลาลงคลิป สูตรลงคลิปทำสูตร อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้ทำเลยคลิปตลกไม่ได้ทำ ผมก็จะมีคลิปวันนี้ผมจะมารีวิวครับ โอ้วันนี้รีวิวหลาย EP ไม่รู้รีวิวอีกี่ EP แหละ ที่แล้วก็ รูบิกยักษ์ครั้งล่าสุดก็รูบิกยักษ์ ผมก็ขออภัยไม่ได้ลงคลิปนานเนี่ย รูบิกยักษ์เนี่ยรูบิกยักษ์อันเนี้ย นี่ผมมีของนำเสนอครับนั่นก็คือ ผมให้ทายก่อนนะครับทายมาทายอีกมาทายมาอีก ผมจะบอกเลขผมจะ พูดเลขกันนะ ไม่ได้ใบหวยครับผมมาบอกเลขครับ5 4 3 2 1เฉลยครับ น้ำยารูบิกครับ น้ำยารูบิกผมได้สั่งมา2ตัวครับ อันนี้อะไรอ่านว่า โมเฟฟ เฟสขี ฉี ชี เวิร์ด แขว ไม่รู้นะเนี่ยชื่อยี่ห้ออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย เพราะว่าผมมาซื้อมาหลายอันมาก แล้วมี2อันอันนี้ยังไม่ได้แกะอันนี้ลองแกะแล้ว คลิปที่แล้วผมได้ทำ ผมได้ ถ่ายคลิปน้ำยารูบิกการคิ้วๆไปนะ ตอนนี้ผมไม่มีแล้ว คือมัน ผมจะใช้รุ่นนี้อ่ะ ดิ โคตรสวยอ่ะ ดิ โคตร แข็งแข็งนั่นนะไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบว่าขวด แข็งนิดนึง นิดนึงผม เมื่อเที่ยงนี้ผมได้ ใส่รูบิกแกนไปนะครับแกน 36M คือคล่องเลยอะ ของเขาดีมากเลยครับ เยี่ยมให้เลยครับเยี่ยมครับ ทางบริษัทมาดูนี่บอกชื่นชอบส่งมาให้อีก100 อัน นี่ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะ คอมเมนต์ในชุมชนเพราะว่าที่นี่มันจะคอมเมนต์ไม่ค่อยได้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ ทำอย่างอื่น มันก็จะเขาจะแพ็คมาโคตรดีนะครับ ต้องขอขอบคุณร้านที่ส่งให้ผม ขอบคุณด้วยนะครับที่ อะไรเงี้ยแพ็คมาดีมาก ขอบคุณมากๆเลยครับ มาเจ้าตัวน้ำยา ก็จะเป็นยี่ห้อแบบนี้ ภาษาอะไรไม่รู้นะ เหมือนคล้ายๆโมยูเลยแต่ไม่ใช่โมยูหรอก นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นครุขระจะได้เปิดง่ายๆตอนที่มันลื่นๆ นี่จะเป็นอย่างนี้นะ ก็เวลาใช้ก็จะบีบยากหน่อยนะ ผมลองใช้รูบิกที่ผมทำลาย นั่นทำเป็นลาย คิวบิแนกคิวมิแนกคิวนะ ผมก็จะบีบตรงนี้เลย แบะมัน แบะแล้วใส่อย่างนี้นะผมไม่ได้ใส่จริงนะหยดไปสักหยดสองหยดนะ เหมือนเดิม ตามเดิมเพราะว่า อันนี้น่าจะราคา40กว่าบาทนะครับ40 บาทก็ถือว่าดีมากครับ เพราะผม และเทคนิคที่การใส่รูบิกครับ 2x2 ก็ใส่ได้ 4x4 ก็ใส่ได้พีระมิงก็ใส่ได้อะ พีระมิงนี่ใส่ได้เลย อยากรู้ใช่ไหมพีระมิงใส่ไง ดูที่ 2x2 ก่อนครับ 2x2 ก็แหวกเหมือน 3x3 นั่นแหละครับเนี่ย แล้วก็ใส่ แล้วก็สแกมโบ แล้วพีระมิงใส่ไงครับ พีระมิงไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับพีระมิงไม่ได้ใส่ตรงนี้ พีระมิงคือเราต้อง ดูด้านในครับเนี่ยชิ้นด้านในเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมชิ้นเนี่ยหยดลงไปเลย เหมือนเป็นชิ้น corner ชิ้น corner อันนี้ก็ชิ้น corner เนี่ยชิ้น corner มั้งเฮ้ยไม่ใช่ชิ้น corner นี่ ชิ้น corner น่าจะเป็นชิ้นเนี่ย ชิ้นนี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่มารีวิวของเวลาในเวลาเบื่อๆบ้าง ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นๆมากสั้นอยู่นะ6 นาทีถ่ายแป๊บหนึ่ง6 นาทีเองแป๊บเดียว สำหรับทีนี้ก็ กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งผมจะบอกก่อนที่ผมจะขอบคุณหรือขอบไปแล้วแหละ ทำไงนะอ๋อลืม ผมจะบอกว่า ให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยครับ กดติดตามด้วยครับ กดคนละ1ไลค์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย